สวัสดีแฟนๆช่อง My Name is ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่คอยติดตามผลงาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้เมย์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันได้นะคะ ที่ช่อง My Name is ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โมโมริยานะคะ ก็สวัสดีแฟนๆช่อง My Name is นะคะ ก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ก็ ต้องก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ นักกอล์ฟทุกคนนะคะ รวมถึงนักกีฬาทุกคนเลยค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะโปรเมียว pajaree anannarukarn นะคะ ก็ขอมาขอบคุณนะคะทางช่อง My Name is นะคะที่แล้วก็ทุกๆคนนะคะ แฟนกอล์ฟทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจเชียร์ให้เมียว แล้วก็พี่ๆนักกอล์ฟทุกๆคนในฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งปีเลย ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของคนไทยต่อไปนะคะ แล้วก็พวกเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทัวร์นาเมนต์ก็จริงๆปีนี้ ก็อย่างที่บอกก็มีโควิดใช่ไหมคะก็อาจจะแบบเดินทางอาจจะลำบากนิดนึงไปแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คล้ายๆปีที่แล้วแหละเพราะว่าจริงๆก็เหมือนกอล์ฟมันก็เริ่มกลับมาแข่งตั้งแต่แบบปีก่อนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มชินกับมันแล้วอะเพราะก็เป็นอย่างนี้มาแบบปี2ปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
โมมองว่าแบบจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเหมือนตารางกอล์ฟมันแข่งทั้งปีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะค่ะแล้วก็เหมือนแบบจริงๆเราก็แค่เหมือนอาจจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
ค่ะก็ต้องคอยดูในช่วงระหว่างการเดินทางระหว่างทัวร์นาเมนต์นะคะ ก็หวังว่าสถานการณ์ก็จะดีขึ้นค่ะ ก็ ยังไงคือนักกอล์ฟก็เตรียมพร้อมเต็มที่ แต่ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีค่ะ
ก็จริงๆปีนี้น่าจะมีสักแบบ30กว่าแมตช์เนาะค่ะก็เมย์จริงปกติเมย์เล่นประมาณแบบ28 28 29แมตช์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คาดหวังก็อย่างที่บอกรู้สึกว่าก็แค่ improve ตัวเองทุกอย่างค่ะแล้วก็ให้แบบดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เมย์รู้สึกว่าอยากโฟกัสมากขึ้นปีนี้คงจะเป็นเรื่อง mental อะไรเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะ struggle นิดนึงเหมือนกันค่ะเรื่องความคิดเรื่องความกลัวในสนามอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อสำหรับโมอะค่ะจริงๆก็ เราสองคนก็เริ่มตั้งแต่แมตช์แรกของปีเลยอะค่ะก็คิดว่า จริงๆเริ่มเร็วเพื่อที่เหมือนกับช่วงกลางปีถ้าเกิดว่ามัน tight มากๆก็อาจจะแบบ เลือกที่จะพักบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ คาดหวังยังไงจริงๆก็ คล้ายๆเดิมนะคะคือเหมือนกับทุกๆปีเราก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองในด้านแต่ละด้านที่เรารู้สึกว่าเรา กลับมานั่งดูแล้วว่าเราอยากที่จะดีขึ้นอะไรเงี้ยมากกว่า
ค่ะก็สำหรับเมียวเมียวก็คือ plan น่าจะเล่นประมาณ 28 รายการค่ะปีนี้ก็เริ่มแมตช์แรกที่ Tournament of Champions ที่ฟลอริดานะคะ ในอาทิตย์ที่ 17 นี้ก็เตรียมตัวก็ถือว่าโอเคค่ะ ก็เริ่มกลับมาซ้อมได้ 2-3 อาทิตย์แล้วหลังจากที่พักไป ก็จะ ต้องฝึกค่ะ เพราะว่าก็เรียนรู้อะไรจากปีก่อนนี้ว่าเล่นเยอะไหมหรืออะไร ก็พยายามจัดตารางให้ดี แล้วก็เตรียมตัวเตรียมร่างกายค่ะ ก็พร้อมค่ะ
ไม่ก็พอเราซ้อมเยอะเราแข่งเยอะก็แบบต้องแบบ balance ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างช่วง week off ก็จริงๆก็เน้นพักจริงๆเพราะว่าเราแข่งมาแบบเยอะๆอะไรเงี้ยร่างกายก็ต้องพักความคิดสมองก็ต้องพักอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆสำหรับโมช่วง week off ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะซ้อมไม่เยอะหรือว่าช่วงพักอย่างช่วงนี้อาจจะซ้อมไม่เยอะค่ะแต่ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ เตรียมร่างกายให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เน้นพักผ่อนให้พอมากกว่า
ค่ะก็สำหรับเมียวก็ปีที่ผ่านมาก็เรียนรู้อย่างที่บอกคืออาจจะมีช่วงทัวร์นาเมนต์ที่เราเล่นติดๆกัน ก็พยายามจะ ใช้ช่วงเวลา week off ให้แบบร่างกายได้ recover ดีๆก่อนที่เราจะแข่งหลายๆรายการติดค่ะ ก็จะพยายามจัดตารางให้ดี แล้วก็เตรียมตัวเตรียมร่างกาย
เรื่องแรกไม่เคยคิดถึงแชมป์อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เรื่องป้องกันก็ไม่ได้คิดว่าแบบแชมป์ปีที่แล้วแล้วปีนี้ป้องกันหรืออะไร เพราะรู้สึกว่าทุกๆแมตช์เราแค่ start over อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นการเริ่มใหม่ทุกแมตช์ก็แข่งพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธก็คือซ้อมอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ละอาทิตย์อะไรที่ยังไม่ดีก็รู้สึกว่าก็ซ้อมตรงนั้นให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรื่องแชมป์อะไรไม่ได้คิดเลยเลยค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้แค่โฟกัสแมตช์แรกเลยคือจะกลับไปแข่งอะไรเงี้ย แล้วก็ยังไม่ได้ซ้อมเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ากลับมาก็คือแบบฟิตเนสอย่างเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็เน้นพักผ่อนก็โฟกัสแมตช์แรกก่อนเนาะ ยังไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น
สำหรับโมอะค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะมันเหมือนเรากอล์ฟมันแข่งทั้งปีแล้วก็แข่งเป็นแต่ละอาทิตย์เราก็เหมือนเริ่มใหม่ทุกอาทิตย์อะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าแบบเหมือนเราก็จะรู้ว่าอาทิตย์นี้เราต้องทำอะไรอาทิตย์นี้เราต้องโฟกัสอะไรเราก็เหมือนกับค่อยๆเริ่มทีละอาทิตย์มากกว่า
ค่ะก็สำหรับเมียวก็ได้ลงแข่งขันแมตช์ฮอนด้าก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เรา ต้องบอกว่าเป็นใฝ่ฝันเนาะตั้งแต่เด็กแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ลงแข่งขันรายการนี้ก็ดีใจที่คนไทยคนแรกที่เมย์ได้แชมป์ค่ะก็จะพยายามเนาะเดิน <laughs> รอยตามแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ